ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aoy in Germany วันนี้พาอ้วนอีกแล้ว ชวนทำขนมอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำ เรียก Mohnschnecken นะคะเป็น Mohnschnecken ทำจากแป้งพับตัวนี้ไม่ต้องนวดแป้งนะความขี้เกียจก็ซื้อแบบสำเร็จมาเลยเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็มี โมนบดละเอียดซื้อสำเร็จมาเลยแล้วก็ เอกวาเวนดิกซับก็คือน้ำเชื่อมว่านหางจระเข้กินแล้วได้สุขภาพ แล้วก็ อันนี้ อ๋อยใช้ นมถั่วเหลืองผสมกับนมค่ะผสมกัน2อย่าง แล้วก็ มีอันนี้เอาไข่แดงไว้ผสมนมแล้วก็ทาหน้าขนมก่อนอบนิดนึงแล้วก็มีแป้งพับนะคะแป้งพับแล้วนมนี้ถ้าเกิดใครไม่ดื่มนมก็ใช้ Sojamilch Hafermilch คือใช้ ทุกอย่างที่เป็นถ้าเกิดใครเวกานนะใครมังสวิรัติก็ใช้ตัวอื่นแทนได้แทนนมได้แต่อันนี้ใช้นมมันจะอร่อยกว่าเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทำยังไงไปเลยเรามา
ก่อนอื่น
เปิดเตาอบ วอร์มเตาอบไว้ก่อนดีกว่าค่ะ นะ วอร์มเตาอบไว้เลยเปิดที่200นะคะ200ก็ ใช้ไฟล่างบนไปเลย
มาเริ่มลงมือทำ
ไม่ต้องเปิดพัดลมกันเลยนะคะก่อนอื่นก็ ใส่ โมนลงไปค่ะโมน200นะคะ200กรัม แล้วก็ นมผสมกับโซยาซอสนี่200กรัมเหมือนกัน ใส่ไปเลย อ๋อเดี๋ยวลืมบอกว่ามีอะไรบ้างมีอะไรเพิ่มขึ้นมา แล้ว อันนี้ก็ เดี๋ยวตวงเอาเนาะ น้ำเชื่อมว่านหางจระเข้ ก็ใช้ ประมาณ6เนาะ โอ้ยบีบยากจังเลย ใช้6ช้อนโต๊ะค่ะ ทำไมมันยากอย่างนี้ บีบยากเหลือเกินอย่างนี้เลย กะเอา โอเค6แล้วเนาะ แล้วก็ ผสมกันเลยค่ะ มันมีส่วนผสมอีก2อย่างที่เราต้องใส่เข้าไปเนาะ เดี๋ยว ก็คือเดี๋ยวใส่ เหล้าลุมลงไป นิดนึง มันเป็นสูตรพิเศษเนาะอันนี้ลืมบอกไว้ตอนแรก แล้วก็ผงซิม ผงจันนะคะนิดหน่อย โอ้ยหอมหอมผงจันหอมซิม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็มาตั้งไฟ ไม่ต้องร้อนมากนะคะแค่ให้มันแบบวอร์มอุ่นๆนิดนึง เปิดเตาค่ะ เปิดเตาแล้วก็ให้ส่วนผสมมันออกอุ่นๆนิดนึง เปิดเตา นี้ ต่อไปเราก็ มาคลี่แป้งกันเลยนะคะคลี่แป้ง อันนี้เป็นแป้งพับซื้อสำเร็จมาค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ เอาเนื้อมนเข้าไปเลย เกลี่ย แล้วเราก็พับแป้งนะคะ พับแป้งขึ้น ค่อยๆพับไปค่ะ อันนี้ตอนสุดท้ายเราก็ต้องจับหยิบๆให้มันติดๆกันนะคะ ก็เตรียมตัด จัดประมาณนี้เนาะนี่ค่ะ นี่เล็ก นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาตั้งอย่างนี้เลย ค่อยๆจับแล้วก็เอามาตั้งนะคะ ทำ เล็กนิดนึง โอ้ ใส่ ขยับนิดนึงนะคะไม่เป็นไร นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไข่แดงทากัน ไข่แดงผสมนมนิดนึงค่ะ ได้แล้วแล้วก็ทา ให้มันออกเรื่องหนึ่งนิดนึง เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเอาเข้าเตาอบกันเลย ตอนนี้ แป้งเสร็จแล้วเตรียมเข้าเตาอบนะคะเดี๋ยวเราเข้าเตาอบกันเลย เนาะ ใช้ชั้น2นับจากล่างนะคะไม่ต้องชั้นสูงมาก นี่เข้าแล้ว ใช้เวลาอบ20นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก20นาทีรสชาติหน้าตาจะเป็นอย่างไร
ตอนนี้ครบเวลาอบ 20 นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอ้เป็นไงบ้างคะ น่ากินไหม
เรามาแต่งด้วยน้ำตาลนิดนึงเป็น เรียบร้อยค่ะแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบน้ำตาลที่ทำเป็นเยิ้มๆผสมน้ำอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าพอดีอ๋อยไม่ชอบชอบแบบนี้ โอเคกว่าเนาะ เสร็จแล้วค่ะ Mohnschnecken
เสร็จแล้วค่ะ Mohnschnecken น่ากินไหม ปึ๊บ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  โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนิดนึง